40 วันแห่งชัยชนะ วันที่ 20 ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าแข่งขันจนถึงที่สุด ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 7
ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวด้วยกัน ขอพระเจ้ารักษาความเชื่อของเราให้มั่นคงอยู่เสมอ สาธุการแด่พระเจ้า ขอทรงพิทักษ์รักษาความเชื่อของข้าพระองค์ให้มั่นคงอยู่เสมอ ให้ความเชื่อของข้าพระองค์หนักแน่นมั่นคง ไม่ล้มเลิก แม้ว่าจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากใดๆ ขอให้ข้าพระองค์เชื่อไว้วางใจในพระองค์เสมอ ขอทรงนำพาให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความเชื่อที่เข้มแข็ง มีกำลัง มีความไว้วางใจในพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูเจ้า อาเมน หัวข้อต่อไป ขอพระเจ้าประทานความสัตย์ซื่อให้เราตลอดไป ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานความสัตย์ซื่อให้ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ตระหนักเสมอว่า พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูชีวิตของข้าพระองค์อยู่ ขอทรงนำหน้าชีวิตข้าพระองค์ในการติดตามพระองค์ ให้ข้าพระองค์ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ สัตย์ซื่อต่อพระองค์ ไม่หันเหไปจากทางแห่งความเชื่อ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซู อาเมน
ความสัตย์ซื่อต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ